สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เราจะมาเรียนหน่วยรักเมืองไทย แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูเตยก็มีนิทานคำคล้องจองสนุกๆมาฝากเด็กๆกันนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
ฉันรักเมืองไทย สุขใจหนักหนา มีพระราชา เมตตาปราณี ฉันรักเมืองไทย ภูมิใจทุกที ภาษาไทยนี้มีใช้นานมา ฉันรักเมืองไทย ผูกใจศรัทธา นับถือศาสนา สามารถเลือกได้ ฉันรักเมืองไทย รวมใจใกล้ไกล เมื่อยามมีภัย ร่วมใจช่วยกัน ฉันรักเมืองไทย อุ่นใจทุกวัน ทหารแข็งขัน ป้องกันบ้านเมือง ฉันรักเมืองไทย ชื่นใจทุกเรื่อง ค้าขายฟูเฟื่อง รุ่งเรืองทั่วไทย ฉันรักเมืองไทย จริงใจห่วงใย เพื่อนพ้องถิ่นใด มีมิตรไมตรี ฉันรักเมืองไทย เข้าใจวิถี พอเพียงพอดี มีสุขควรทำ ฉันรักเมืองไทย ร่วมใจหนุนนำ ใช้ของไทยทำ ทำให้ไทยเจริญ ฉันรักเมืองไทย เพลินใจเหลือเกิน ท่องเที่ยวเพลิดเพลิน เชิญเที่ยวทั่วไทย ฉันรักเมืองไทย สุขใจกว่าใคร ฉันรักเมืองไทย สุขใจบ้านเรา
เมื่อเด็กๆได้ดูนิทานคำคล้องจองแล้ว เด็กๆเห็นหรือเปล่าคะว่ามีอะไรที่บ่งบอกถึงประเทศไทยบ้าง เด็กๆเคยเห็นธงชาตินี้หรือเปล่าคะ ถ้าเคยเห็นเด็กๆลองทายดูซิว่าธงชาตินี้เป็นธงชาติของประเทศอะไรคะ เอ๊ะ จะมีใครทายถูกไหมนะ ถูกต้องแล้วค่ะ ธงชาติผืนนี้นะคะ เป็นธงชาติของประเทศไทยค่ะ ธงชาติไทยประกอบด้วยสามสีหลัก คือสีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน มีการแบ่งเป็นริ้วจำนวนห้าแถบ ซึ่งแถบในสุดเป็นสีน้ำเงิน ถัดมาด้านนอก ทั้งด้านบนและด้านล่างเป็นสีขาวและสีแดงตามลำดับ แถบสีน้ำเงินจะมีขนาดใหญ่กว่าแถบสีอื่นเป็นสองเท่า และสีต่างๆมีความหมายดังนี้ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะ ดอกไม้ประจำชาติไทย ให้เด็กๆลองทายดูซิว่าดอกไม้ที่เด็กๆเห็นนี้ เด็กๆคิดว่าเป็นดอกอะไรคะ ติ๊กตอก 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 อ่า ถูกต้องค่ะ ดอกนี้ก็คือดอกราชพฤกษ์ ดอกราชพฤกษ์มีสีเหลืองสวยสง่างาม เมื่อเบ่งบานแล้วให้ความรู้สึกอบอุ่น ถือเป็นสัญลักษณ์ของความมีเกียรติยศศักดิ์ศรี ซึ่งชาวไทยหลายคนรู้จักกันดี ในนามของดอกคูณ โดยมีความเชื่อว่าสีเหลืองอร่ามของดอกราชพฤกษ์คือสีแห่งพระพุทธศาสนาและความรุ่งโรจน์ รวมทั้งยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีปรองดองของคนในชาติอีกด้วย โดยดอกราชพฤกษ์จะเบ่งบานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคม มีจุดเด่นเวลาเบ่งบานคือการผลัดใบออกจนหมดต้น เหลือไว้เพียงแค่สีเหลืองอร่ามของดอกราชพฤกษ์เท่านั้น เด็กๆลองทายดูซิว่าภาพที่เด็กๆเห็นนี้เด็กๆคิดว่าเป็นภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพนี้คือภาพแผนที่ประเทศไทย ซึ่งจะแบ่งเป็นหกภูมิภาคนะคะ สีน้ำเงินที่เด็กๆเห็นนี้คือภาคเหนือมีทั้งหมด สิบเจ็ด จังหวัด สีเขียวคือภาคกลาง มีทั้งหมด แปด จังหวัด สีฟ้าคือภาคตะวันตก มีทั้งหมด แปด จังหวัด สีเหลืองคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีทั้งหมด ยี่สิบ จังหวัด สีชมพูคือภาคตะวันออก มีทั้งหมด เก้า จังหวัด และสีส้มคือภาคใต้มีทั้งหมด สิบสี่ จังหวัดค่ะ สัตว์ประจำชาติไทย นั่นก็คือช้างนั่นเอง ช้างเป็นสัตว์ประจำชาติไทยมาอย่างยาวนาน โดยในสมัยโบราณ บ้านเรามีช้างอยู่มากมาย ช้างส่วนมากจะถูกใช้ในสงครามเป็นหลัก ต่อมาเมื่อมีอาวุธสมัยใหม่เข้ามา ช้างจึงถูกนำไปใช้แรงงาน และในปัจจุบันช้างเป็นสัตว์อนุรักษ์ที่ถูกใช้ในการแสดงและการท่องเที่ยว ประเทศไทยเคยใช้ช้างเป็นส่วนหนึ่งของธงชาติ เรียกว่าธงช้างเผือก ก่อนจะถูกเปลี่ยนมาใช้ธงไตรรงค์อย่างในปัจจุบัน ประเพณีไทยนั้นมีประเพณีที่คนรู้จักทั่วประเทศ และสามารถแบ่งเป็นหลายภาค ประเพณีความเชื่อที่แต่ละชุมชนทำต่อๆกันมา และแยกย่อยไปได้อีกตามภูมิภาค วันนี้ครูเตยจะยกตัวอย่างประเพณีที่คนทั่วโลกรู้จักประเพณีของไทย เช่น ประเพณีลอยกระทง ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีผีตาโขน และประเพณีงานบุญบั้งไฟ อาหารไทยเป็นอาหารประจำของประเทศไทย ที่มีการสั่งสมและถ่ายทอดมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จนเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ถือได้ว่าอาหารไทยเป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่สำคัญของประเทศไทย จากผลการสำรวจ ห้าสิบ อาหารที่อร่อยที่สุดในโลก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผลปรากฏว่าอาหารไทยติดอันดับได้แก่ ส้มตำ ต้มยำกุ้ง และแกงมัสมั่น นอกจากนี้ก็ยังมีขนมไทย ที่มีเอกลักษณ์ด้านวัฒนธรรมประจำชาติไทย ที่มีความละเอียดอ่อนประณีตในการเลือกสรรวัตถุดิบและวิธีการทำ รสชาติอร่อยหอมหวาน สีสันสวยงาม รูปลักษณ์ชวนรับประทาน อาทิเช่น ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง เป็นต้น สำหรับคลิปนี้คุณครูเตยก็มีคำถามมาฝากเด็กๆนะคะ คำถามของคุณครูเตยก็คือ ให้เด็กๆบอกชื่ออาหารไทยที่เด็กๆชอบมากที่สุด เพราะอะไร เอ๊ะ จะมีใครตอบได้บ้างไหมนะ